สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับ รุ่น SK-380 นะครับ รุ่นนี้ก็ปั่นน้ำแข็งได้นะครับ ใช้น้ำแข็งหลอดหรือน้ำแข็งก้อนนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ใหญ่ๆมากนะครับ เดี๋ยวมันจะเปลืองไฟครับ ก็รุ่นนี้จะมี2สีนะครับ ส่วนวัสดุเป็นแก้วนะครับ สายยาวประมาณ60เซนได้นะครับ ก็เป็นสายอย่างนี้นะครับ แกะข้างในก่อน อันนี้ไม่ต้องหมุนนะครับ ก็จะเป็นบล็อกดึงได้เลย ส่วนโถเล็กนะครับ ก็เป็นใช้วัสดุเป็นแก้วเหมือนกันนะครับ ของเรา นะครับ ก็เป็นแก้วนะครับ แก้วหนา หนาประมาณ5มิลได้นะครับ แก้วหนาหนักอยู่นะเนี่ย ส่วนวิธีใส่โถนะครับ ก็จะมีอันนี้เดี๋ยวอันนี้ก่อน ก็จะมีโถแก้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะใช้วิธีหมุนเนี่ยครับ เป็นแก้ว เป็นแก้วนะครับ นะครับ ก็อันนี้ปั่นโถปั่นแห้งนะฮะ ปั่นพริกแห้งอะไรของแห้งๆนะครับ แล้วเราก็ใช้วิธีหมุน หมุนล็อก เดี๋ยวดูวิธีใส่นะครับ วิธีใส่ของโถนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีลูกศรอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกศรนะครับ เป็นจุดหมาย เสร็จแล้วโถเนี้ยนะครับ มันก็จะมีขีดตรงนี้นี่ ขีด ก็จะมีขีดตรงนี้นะครับ นี่ครับขีดนะครับ แล้วก็เอามาตรงกับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะตรงกัน เสร็จแล้วก็หมุนปุ๊บ ก็ลงล็อกพอดีง่ายๆครับอย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่ลงล็อกอย่างเงี้ยมันก็หลุดขึ้นมา ถ้าระวังปุ๊บแค่นี้ใช้มือเดียวล็อกง่ายเลยนะครับ นี่ก็มี ก็เป็นช่องใส่เวลาตอนปั่นได้นะครับอันนี้ปิดก็ง่าย เราไว้ทีเทสกัน ก็ speed 1ก็ประมาณเสียง speed 2 speed 3ก็ speed ตามเลขตัวนี้เป็น ถ้าเรากดก็จะปั่น ปล่อยปุ๊บแล้วมันก็จะหยุดเป็น manual นะครับ อันนี้จะเป็น speed 3นะครับ นะครับ ปั่นน้ำแข็งได้นะครับง่ายๆ ก็เดี๋ยวดูให้ดูอีกสีหนึ่งนะครับ ก็มีอยู่หมด2สี ก็มีสีนี้อีกสีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็มี2สีเหมือนกัน ก็สวยเป็นคนละแบบ